ครับ ทางช่องจะพามาชม รถเกี่ยวข้าวนะครับ ของทีมงานเพชรวงค์ชูนะครับ เพชรวงค์ชูนะครับ อยู่ในโซนตำบลนาหนองทุ่มเหมือนกันนะครับ อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นรถเกี่ยวข้าวของแทมโก้นะครับ แทมโก้นะครับ นะครับของทีมงานเพชรวงค์ชูนะครับ ท่านสามารถ ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวทางช่องติดทีมเบอร์โทรใต้คอมเมนต์นะครับ เฮ้ยสุดยอดนะครับรถเกี่ยวข้าวนี่นะครับ บอกแล้วว่า สุดยอดมากๆนะครับ ชมกันแล้วนะครับฝั่งนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วนะครับ เพิ่นก็สิข้ามมาเกี่ยวทางนี้นะครับอันนี้ครับ นะครับอุ้ยเขางามนะครับเนี่ยครับ อุ้ยครับผมนะครับ ต้องข้างล่างขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ครับทีมงานในโซนเขตอำเภอแก้งคร้อก็นะครับเป็นของทางบ้านทั้งช่องนะครับ ของรถเกี่ยวข้าวแทมโก้นะครับ เอาก็จะเบิ่งเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปแล้วของ หลายๆทีมงานนะครับ พอดีทั้งช่องก็ นะครับ ขออนุญาตเพิ่นก่อนเด้อครับเพราะก็ถ่ายได้นะครับเพราะว่าทั้งช่องก็เลยขออนุญาตเพิ่นก่อนนะครับ ว่าเราสิรีวิวเด้อครับรีวิวแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องนะครับอันนี้เพิ่นก็สิแล้วแล้วเด้อครับนะครับ ถือว่าก็ทุกค่ายทุก ทีมงานเพิ่นก็ตัวสุดยอดทุกทีมนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดทุกทีมเราสามารถติดต่อได้ครับเดี๋ยวทั้งช่องติด ใส่เบอร์โทรใต้คอมเมนต์นะครับในเขตโซนอำเภอแก้งคร้อนะครับโซน ตำบลนาหนองทุ่มนะครับบ้านนาแกนะครับ คือในโซนนี้นะครับ รถเกี่ยวข้าวขนาดใหญ่นะครับอุ้มมาขนาดอาจจะขนาด2 ตันครึ่งนะครับ คิดว่านะครับเนี่ย ว่า ทุกค่ายนะครับ ก็ ดีคือกันเบิดนะครับพอเรื่องทุกทีมงานนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องให้เด้อครับเพื่อกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ว่าช่องนี้ครับช่องเป็นหนาเกี่ยวข้าวนะครับ เอากะ มารีวิวให้เพิ่นนะครับเพราะว่าเป็น อยู่ทางบ้านของทางช่องเองนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูการเกี่ยวข้าวนะครับพอหนาตาด้อยเดี๋ยว ทางช่องอาจจะไปรีวิวรถตาด้อยชมกันนะครับอุ้ยครับสุดยอดเลยนะครับ เป็นของแทมโก้นะครับ นะครับ เป็นเกษตรพัฒนานะครับ นะครับ โอ้ คันนี้ผู้ที่ของเกษตร คันนั้นของพัฒนา คันนี้เกษตรนะครับ คันนี้เกษตรพัฒนานะครับ นะครับ <laughs> ทางช่องก็บ่ได้ฮู้จักหลายรุ่นแล้วครับ ว่ารถคนละรุ่นไหนออกมาหลายรุ่นหลายค่ายแล้วครับ นะครับ สุดยอดเลยนะครับ เออ สุดยอดครับ สุดยอดเลยนะครับ หมุนโชว์เลยครับ <laughs> นะครับ แต่ละทีมงานเพิ่นก็ถือว่าสุดยอด สุดยอดทุกทีมงานนะครับ คือสุดยอดหมดนะครับ เพิ่นก็ถือว่าฐานลูกค้าเพิ่นก็มีทุกคน หลายทุกคนนะครับ นะครับ เขาก็จะรีวิวเป็นทีมงาน ทีมงานไปนะครับ ของแต่ละทีมงานนะครับ ท่านก็สามารถเข้าไปชมแล้วก็ หรือว่าอยากสนใจทีมงานใดก็สิถิ่มเบอร์โทรไว้ทุกทีมงานนะครับ นะครับ ถือว่าสุดยอดทีมงานนะครับ ทีมงาน ครับ ภาพอาจจะบ่ค่อยนิ่งนะครับ <laughs> อันนี้ก็สิแล้วแล้วล่ะครับนะครับ คราวเดียวแป๊บเดียวนะครับ เพิ่นก็สิแล้วแล้วนะครับ แล้วเพิ่นก็สิต่อใส่ธงใส่ทางนั้นนะครับ ต่อตรงนั้นต่อนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปทางช่องด้วยนะครับ เป็นรถเกี่ยวข้าวของเกษตรพัฒนานะครับ แต่ว่าเพิ่นโลโก้มันเป็นแทมโก้นะครับ บ่ฮู้ว่าสเปคตัวใดนะครับ ทางช่องก็บ่ได้ฮู้นะครับ เพราะว่ามารีวิวให้เอฟซีท่านได้ชมกันนะครับ นะครับ สบายสบายเลยนะครับ นิ่งๆ เลยนะครับ นะครับ แถวโซนนี้ก็จะเป็นบ้านนาหนองทมนะครับ พอออกจากนาหนองทม หนองทมมา โอ้ ทางพุ้นก็มีคันหนึ่งนะครับ อันนี้พาชมรถเกี่ยวข้าวมันๆ เลยนะครับ สะใจเลยนะครับ แต่ละทีมงานนี่ก็ถือว่าสุดยอดของเพิ่นนะครับ นะครับ นะครับ ขอขอบคุณหลายๆ นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เดี๋ยวทางช่องจะถิ่มเบอร์ทีมงานไว้นะครับ เบอร์เพิ่นนะครับ มันๆ เลยนะครับ บอกเลยนะ ฟาดฟาดเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวฟาดนะครับ เป็นรถเกี่ยวข้าวเกษตรพัฒนานะครับ เกษตรของเกษตรพัฒนานะครับ นะครับ อยู่เป็นของบ้านทางช่องนะครับ อยู่ที่ตำบลนาหนองทุ่มนะครับ เขตแถวนี้ครับ บ่แน่ใจว่าเป็นบ้านนาหนองทุ่มหรือว่าบ้านนกเขา นกเขาทองบ่ครับ หรือว่าบ้านหนองไผ่ล้อมเนี่ยครับ แถวเขตนี้นะครับ บ้านนาแก่นะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ แล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับ นะครับ สุดยอดของแต่ละทีมงานนะครับ เพิ่นก็มีทีเด็ดของเพิ่นนะครับ แต่ละทีมงานครับ ถือว่าดีทุกทีมงานแหละครับ การทำงานครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ นะครับ แป๊บเดียวแล้วเหรอครับ เห็นมุมพอดีนะครับนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องนี้เด้อครับ ว่าช่วงนี้เป็นฤดูเกี่ยวข้าวนะครับ เขาต้องเร่งเอานะครับ เพราะว่ารถเกี่ยวมันต้องเร่งนะครับ ว่าช่วงเกี่ยวข้าวกับช่วงเกี่ยวน้ำปั่นนะครับ ช่องที่พยาวมันไหนเด้อครับเป็นช่องที่คนเกี่ยวเขานะครับ ครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามทางช่องด้วยครับเป็นการรีวิวรถเกี่ยวเขานะครับ รีวิวรถเกี่ยวข้าวนะครับช่องนี้นะครับช่องเป็นช่องเวลาสั้นๆนะครับ ช่องเวลาบ่ยาวมาไหนนะครับช่องเกี่ยวเขานะครับ ไปทั้งหมดแล้วครับ เอาจนให้นี่แล้วนะครับพอจบคลิปแล้วครับ อย่าลืมนะครับถ้าต้องการติดต่อนะครับเดี๋ยวตั้งช่องติดเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ นะครับ แล้วนะครับเป็นงานนี่ก็จบแล้วนะครับเก็บงานแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องให้เด้อครับเป็นการรีวิวรถเกี่ยวเขานะครับในโซน ตำบลนาหนองทุ่มนะครับแถวนี้เป็นบ้านนกเขาต้องนะครับ ออกจากสวนน้ำที่ใช้มาบ่ไกลนะครับ จะไปบ้านหนองไผ่ล้อมครับบ้านนาแก่ครับแถวเขตนี้ครับอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรทีมงานทั้งช่องก็ สิลงมาให้แล้วครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ มันก็เลี้ยวเขาใส่หกล้อคันนั้นนะครับคันจอดอยู่นั่นนะครับ หกล้อคันนี้เขียวนะครับเต็มมุมพอดี นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะครับตรงนี้ครับก็จะลงตรงไม้แล้วครับ ครับ โอ้ เร็วมากๆ เลยนะครับ แป๊บเดียวนะ นาตรงนี้นี่ ประมาณจักไร่อะครับ 80 ไร่เลยครับ จบทริปพอดีนะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆ นะครับ ครับ จบคลิปนะครับ ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ